สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาเล่าย้อนไปตั้งแต่เรามาอเมริกาแรกๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เราถ่ายไว้ตั้งแต่ 7 เดือนที่แล้วนะคะ ตอนช่วงที่เรามาเนี่ยก็จะเป็นช่วงประมาณเดือนเมษาพอดีนะคะ ซึ่งที่ลาสเวกัสเนี่ยอากาศก็ยังเย็นอยู่นะคะ หรือว่าเรียกว่าหนาวเลยก็ได้ แล้วก็บนภูเขาเนี่ยก็ยังมีหิมะให้เราได้ไปดูอยู่นะคะ น่าตื่นเต้นมากในเมืองช่วงเดือนเมษาเนี่ยก็ยังถือว่าอากาศดีมากๆสำหรับเรานะคะ และแน่นอนค่ะ คลิปนี้ก็พลาดไม่ได้ที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวบนภูเขา เราจะบอกว่าคลิปเนี้ยพิเศษมากๆเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเราค่ะ ที่เราจะได้ไปเห็นหิมะจริงๆ เพราะตั้งแต่เกิดมาเรายังไม่เคยเห็นหิมะเลยนะทุกคน ซึ่งที่นี่เขาก็จะเรียกกันว่าภูเขาเมาท์ชาร์ลสตันนะคะ พอเราขับขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นรถจอดเต็มข้างบนนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ลานสกีที่นี่เปิดเป็นวันสุดท้ายแล้ว ถือว่าเราโชคดีมากๆเลยนะเนี่ย มาได้ทันเวลาเหมาะเจาะพอดีเลย แต่ถ้าลานสกีเปิดอีกครั้งอ่ะเราไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาหัดเล่นสกีไปพร้อมกับเราแน่นอนค่ะ วิวสองข้างทางที่เราเคยเห็นแต่ในทีวี วันนี้ได้มาสัมผัสบรรยากาศจริงๆแล้ว สุดยอดไปเลยทุกคน ดูบรรยากาศสองข้างทางสิคะ ถ้าเกิดใครมีตากล้องฝีมือดีเนี่ยรับรองได้รูปสวยๆกลับไปเพียบแน่นอน แต่ก็ต้องสวยสู้หนาวกันไปนะ หนาวมากจริงๆ ก็ยังมีรถบ้านที่เขามาปิกนิกกันนะคะ ที่นี่เขาจะมี area ให้เราปิกนิกกันด้วย น่าสนุกอยู่นะ ถ้ามาปิ้งบาร์บีคิวกับบรรยากาศหิมะแบบนี้ไม่รู้จะได้ feel ไหนนะ เราต้องลองดูสักครั้งแล้วแหละ เด็กน้อยบ่นหนาวตลอดทาง แต่ก็ชอบเล่นหิมะสุดๆไปเลย
เอ้ยเย็นมือ
อากาศหนาวแบบนี้ขอมือหน่อยละกัน ไม่ไหวแล้ว
เย็น
หนาวจังเลย ตอนเด็กๆเราเคยดูหนังฝรั่งนะทุกคนที่เขามีบ้านอยู่บนภูเขาแบบเนี้ยเป็นอะไรที่โคตรวิเศษมากเลย เราก็มีความฝันนะอยากมีบ้านอยู่บนภูเขาแบบนี้เหมือนกัน เดินไปตรงนู้นเลย
ไปเลย
จริงๆแล้วเราอยากปั้นตัว snowman มากเลย แต่ว่าเราไม่ได้เอาถุงมือมานะคะ ไม่ไหวจริงๆ เดินวนไปค่ะ เดินให้รู้ว่าได้เห็นแล้วนะหิมะของจริงเนี่ย มาถึงจุดนี้เราก็อยากทำตัวเป็นเด็กน้อยบ้าง อยากเล่นหิมะให้สุดไปเลย เราอยากเอาน้ำแดงมาราดมากเลยอะทุกคน แต่หิมะมันสกปรกแล้วนะ เพราะมันละลายใกล้จะหมดแล้ว ถึงเวลาสานฝันในวัยเด็กของเราแล้ว เปียกเข้าไปยันตูดเลย อยากจะถ่ายรูปสวยๆเหมือนที่เขาทำกันบ้าง แต่ถ่ายกี่รูปก็ไม่ได้เลย ทริปนี้ก็สนุกมากๆเลยค่ะ เป็นครั้งแรกของเราที่ได้เห็นหิมะแบบจริงๆสักที และตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้ว คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ ฝากกดถูกใจแล้ว Subscribe ด้วย สวัสดีค่ะ ลากันจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน